อย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะบริการที่นี่ดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มีการส่งมอบ เจ้าชายกบค่ะ นุกจะบอกว่าจักรยานเราออกแล้วนะคะ วันนี้นะคะซื้อนิสสันจูคันนี้ค่ะ ลูกค้านะคะได้ดูไลฟ์สดของเรานะคะ คันนี้นะคะ แถมจักรยานด้วยค่ะ คุณลูกค้า ตอนนี้นะคะ คุณแก้วก็ กำลังอธิบายลูกค้าในการปล่อยรถอยู่นะคะ นี่ค่ะ จักรยานคันนี้ ลูกค้ารับกลับเลยนะคะ สวยไหมสนใจถามกันมาได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขอสัมภาษณ์นิดนึง ได้จักรยาน
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะที่ร้านแบบใจดีมากเลยค่ะแถมให้ด้วยอ่ะดีมากเลย ใช่พ่อชอบมากเลยค่ะแล้วก็มีบริการไปส่งถึงที่บ้านด้วยนะคะแบบจักรยานไปส่งถึงที่บ้านเลยอย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะบริการที่นี่ดีมากเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ สนใจรถที่แก้วยูสคาร์นะคะ แนะนำกันมาได้เลยตอนนี้นะคะ มีรถ ทั้งกระบะและก็เก๋งนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ